การหายใจข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกงขอพรแล้วจะสำเร็จจริงไหมครับ มันก็กั้นดูดิ มีสะพานยาวกว่านี้ไหมล่ะเอาซะแบบขับรถอยู่บนสะพานสักห้านาทีอ่ะ แล้วมึงก็กั้นหายใจ ลองดู ว่ามันจะสำเร็จไหมกูว่าสำเร็จ อะไรสำเร็จรู้ไหมตาย ตายเนี่ยสำเร็จแน่ สำเร็จแล้ว กูยินดีด้วยนะจัดงานศพรอเลย มึงขึ้นสะพานปุ๊บเนี่ยมึงเอาโลงศพไปรออยู่ตีนสะพานได้เลยกูแนะนำนะ เออถ้ามึงบอกว่ากั้นหายใจแล้วชีวิตมึงประสบความสำเร็จนะสำเร็จแน่คือมึงตายชัวร์เพราะนั้นถ้ามึงรู้ว่ามึงตายแน่ใช่ไหมนู่นปอได้ตึงนอนรออยู่เลยตายแน่ตายแน่นู่นอ่ะอยู่ตีนสะพานอ่ะมึงขึ้นปุ๊บก็ให้ปอได้ตึงเปิดไซเรนรอเลย ไม่ต้องส่งไปโรงพยาบาลนะ เออไม่ต้องชันสูตรศพเพราะว่ารู้แล้วว่าเหตุของการตายคืออะไรความโง่ ความโง่ของมึงนำไปสู่ความตาย เออไม่ต้องชันสูตรศพไม่ต้องส่งลงไปไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ต้องไปชันสูตรศพไม่ต้องพิสูจน์ศพ เออมึงเขียนรอไว้เลยว่ามึงตายเพราะอะไรสาเหตุในการตายส่งวัดเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาล มึงเขียนพินัยกรรมบอกหมอไว้ก็ได้ว่าสาเหตุของการตายคือความโง่ของผมเองครับ อ้วนไขมันเยอะ ถ้ากินน้ำมนต์ติดกันสามสิบวันไขมันจะปกติไหมครับมึงก็ลองแดกดูสิ ไม่ยากนี่มึงอยากรู้ลองเลย น้ำมนต์ร้อยวัดก็ได้เจ็ดร้อยวัดก็ได้กูเห็นมีขายนะมึงลองไปหาดูหมอดูฮวงจุ้ยเขาขายอ่ะกูเห็นมันมีคนส่งมาให้กูดูอ่ะขายน้ำมนต์เจ็ดร้อยวัดนั่นน่ะ มึงลองกินดูเดี๋ยวไขมันมันก็แตกตัว น้ำมนต์จะช่วยสลายไขมันมึงออกไปเอง กูยินดีด้วยนะกำลังจะผอมแล้ว อ่า แดกแต่น้ำมนต์นะตลอดสามสิบวันไม่ต้องแดกข้าว ผอมกูรับประกัน ไม่ต้องแดกข้าวนะข้าวขนมไม่ต้องกินกินแต่น้ำมนต์อย่างเดียวเจ็ดร้อยวัดด้วย นั่นน่ะเอาน้ำมนต์เจ็ดร้อยวัดเข้าไปในท้องมึงมึงไม่ต้องกินอย่างอื่นนะ กูยินดีกับมึงด้วยมึงกำลังจะผอม เราสวดมนต์ก่อนสอบเราจะผ่านไหมครับมึงไปอ่านหนังสือก่อนสอบเถอะไม่ใช่มาสวดมนต์ก่อนสอบ สวดมนต์ไม่ได้ช่วยมึงรอด จากการสอบผ่านหรือไม่ผ่านมึงต้องอ่านหนังสือถึงจะช่วยให้มึงรอด กูว่ายากแล้วสอบผ่านยากแล้วกูว่าเรื่องแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้เลย พระขุนแผนติดตัวไปไหนมาไหนสาวจะติดจริงไหมครับไม่จริงอะ มึงพกพระขุนแผนร้อยองค์ไม่สู้พกเงิน เงินเนี่ยทำให้สาวติดมึงแน่กูจะบอกให้ มึงจะมีขุนแผนมากมหาศาลแค่ไหนแต่ถ้ามึงไม่มีตังค์อะไม่มีใครเอามึงหรอกกูรับประกัน พกตังค์เถอะกูว่าง่ายกว่า ตังค์ไม่มีแก้ยังไงครับทำงานจ้า วิธีการแก้อย่างเดียวในการที่มึงไม่มีตังค์ คือไปทำงานเมื่อมึงทำงานมึงจะได้ตังค์ มึงโตมายังไงวะ ฮะ โอ้ยตายแล้ว ที่บ้านบอกใส่กางเกงเป้าแตก แล้วหมาเห่าอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเห่าครับมันขำหำมึงไง มันก็เลยเห่า มันเห่าเยาะเย้ยหำมึงนั่นน่ะ แค่นั้นแหละง่ายๆ เขาบอกว่าตอนท้อง ถ้าเราเกลียดใครหน้าลูกจะเหมือนคนนั้นจริงไหมคะ มันจะเหมือนได้ยังไงหน้าลูกมันเป็นตามยีนเป็นตามสปีชีส์ เป็นตามยีนเด่นยีนด้อยของพ่อของแม่มันจะไปเหมือนคนอื่นได้ยังไง เออถ้าลูกมึงคลอดออกมาหน้าเหมือนคนข้างบ้านกูว่าไม่น่าใช่เพราะมึงเกลียดมาหรอก กูว่ามึงน่าจะไปได้กับมันมามากกว่าละมั้ง ไม่น่าใช่เพราะเกลียดกันละมั้งเวลาตั้งท้องตั้งครรภ์มันมองกันหน้าไม่เหมือนคนมันมันไม่มีทางเหมือนคนข้างบ้านได้นะ ถ้ามึงไม่ได้ไปเอากันมาน่ะมันจะมาเหมือนคนข้างบ้านได้ยังไงมันต้องเหมือนคนในบ้านสิมึงจะเกลียดกันแค่ไหนก็ตามอ่ะนะ มาไปเกี่ยวหาอะไรล่ะ วางจานซ้อนกัน เวลากินข้าวจะได้ผัวหลายคนจริงไหมครับมึงก็ซ้อนเข้าไปสิ มึงอยากมีผัวกี่ผัวล่ะกูมั่นใจว่าต่อให้มึงเอาจานมาซ้อนกี่ใบถ้ามึงอยากได้ผัวเดียวมึงก็จะมีผัวเดียว และกูก็มั่นใจว่าต่อให้มึงกินจานใบเดียวไม่ซ้อนแต่มึงอยากได้หลายผัวมึงก็จะได้หลายผัว สรุปเกี่ยวกับจานหรือเกี่ยวกับสันดานมึงเอง สันดานมักมากมึงกินข้าวจานเดียวมึงก็มีหลายผัวสันดานมักน้อยมึงกินข้าวซ้อนหลายจานมึงก็จะได้ผัวเดียว สรุปเกี่ยวกับจานหรือเกี่ยวกับสันดาน สันดานเออ อาบแสงจันทร์ดีไหมคะ มึงอาบยังไงว่าแสงจันทร์ แก้ผ้านอนกลางแจ้ง หรือยังไงให้แสงจันทร์มันอาบมึงหรือไง มึงอาบยังไงว่าแสงจันทร์เนี่ย นอนแก้ผ้าหันหน้าหันหลัง นะ มันสรรหานะ แต่ละคนแต่ละคนมันสรรหาวิธีการมาทำให้ตัวเองพ้นทุกข์นะ แต่วิธีที่มึงคิดสรรหากันมาแต่ละวิธีแต่ละวิธีนี่ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย เป็นวิธีปัญญาอ่อนอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อนกูก็เป็นอาบน้ำจันทร์อาบน้ำเพน กูนี่ทำมาก่อนแล้วกูนี่ไปยันอาบในทะเลนู่น ทำพิธียันในทะเลนู่น ไม่เห็นจะมีหาอะไรคิดกันไปเองเออเองมโนเพ้อพกกันไปทั้งนั้นมันก็อาบน้ำนี่แหละมึงอาบน้ำที่ไหนก็อาบได้มึงจะไปขวนขวายในการอาบต้องอาบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแหกขี้หูขี้ตาในการไปอาบกันมึงอาบอยู่บ้านนอนสบายใจนะเปิดแอร์ฉ่ำจะไปอาบต้องหาแสงจันทร์มันก็แสงนี่แหละ เออ กูงงมากเลยอาบแสงอาทิตย์ไม่เป็นไรอะนะไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรแต่ถ้าอาบแสงจันทร์นี่อิทธิปาฏิหาริย์เลยกูงงมากฝรั่งอาบแสงอาทิตย์กัน ประเทศไทยอาบแสงจันทร์ กลัวดำไง นี่อีกหนึ่งอย่างของความดัดจริตกลัวดำ กูก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนไทยนี่เดิมทีเป็นคนผิวสีอยู่แล้ว อาบพระอาทิตย์คงไม่มีใครเชื่อกูหรอกงั้นกูเอาอาบแสงจันทร์แล้วกันเอากลางคืนแล้วกันเดี๋ยวดำ ประเทศไทยนี่ครีมกันแดดนี่ขายดีนะมึงกูจะบอกให้เพราะมันกลัวดำฝรั่งเขาไม่กลัวดำ เขาเลยอาบแดด เขาก็ชอบผิวแทนมันสลับกันไงความอยากแต่ละคนไม่เหมือนกันฝรั่งอยากตัวดำคนไทยอยากตัวขาว หมอดูมันรู้แก้วพวกมึงไงศาสตร์พวกนี้มันรู้แก้วคนไทยมาเลยบอกงั้นอาบแสงจันทร์แล้วกันเพราะมึงดำอยู่แล้ว เดี๋ยวไปอาบพระอาทิตย์เดี๋ยวคอนเทนต์กูไม่มีคนเชื่ออาบแสงจันทร์แล้วกันตอนกลางคืนสบายใจกว่าผิวไม่ดำด้วย ขายได้ทำพิธีได้จบไปเพราะทำพิธีกลางวันไม่มีใครอยากไปอะนะอยากไปอาบแสงกลางคืนมากกว่าอาบแสงพระอาทิตย์กูว่าไม่มีใครอะนะแสง ยู วี มันแรง มึงลองพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริง แสงจันทร์แสงอาทิตย์จะมาช่วยอะไรมึงได้ มันช่วยไม่ได้หรอก มันไม่เกี่ยวกับรวยกับจนหาเหวอะไรเลย มันเป็นเรื่องของระบบธรรมชาติ มันเป็นระบบของมันตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นระบบ สิ่งแวดล้อมอ่ะกูก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะมึงก็ไปเอาสิ่งแวดล้อมมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการให้มึงรวย อ่าถ้ามึงบอกว่าอาบแสงจันทร์แล้วรวยจริงกูว่าคนไร้บ้านอ่ะรวยหมดแล้วมึงดูสภาพคนไร้บ้านแต่ละคนที่นอนตามถนนนั่นน่ะนั่นน่ะอาบแสงจันทร์กันทุกวันนั่นน่ะ ทำไมไม่เห็นรวยอ่ะอ่ะมึงดูเอาน่ะอาบแสงจันทร์น่ะ คนไร้บ้านน่ะไม่มีที่มีทางนอนน่ะ นอนใต้สะพานลอยบ้างนอนบนที่ถนนบ้าง นอนริมฟุตบาทบ้างอ่ะนะมันอาบแสงจันทร์กันทุกคืนนะกูไม่เห็นมันรวยเลย รู้สึกหมดหวังในการใช้ชีวิตควรใช้หลักธรรมไหนมาเป็นแค่คิด ท้อแท้มากก็อย่าไปท้อสิมึงจะไปท้อทำไมล่ะท้อไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรมึงแก้ไขอะไรได้ไหมเวลาท้อ ท้อไปก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้มึงก็อย่าท้อสิมีกำลังใจขึ้นมามีสติสัมปชัญญะขึ้นมา เอากระโถนกูไม่ล่ะตีกระบาลทีนึง จะได้มีสติสัมปชัญญะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นขึ้นมาบ้าง ให้กูตีทีนึงไหมล่ะ จะได้รีบวิ่งเร็วๆมึงจะท้อทำไมท้อไปก็แก้อะไรไม่ได้ไม่ท้อมึงก็แก้ไม่ได้ดังนั้นมึงกลับมาไหมทำไม่ท้อดีกว่าไหม เออแทนที่จะท้อไปมันก็ไม่มีสติปัญญาในการที่จะหาทางแก้ถ้ามึงไม่ท้อมึงจะมีปัญญาในการแก้ไขปัญหา เพราะอะไรความท้อมันไปบดบังปัญญาความท้อเนี่ยไม่ต่างจากความโง่เลยมันบดบังปัญญาถ้ามึงมีความโง่อยู่บดบังปัญญาปัญญาเกิดไม่ได้ ถ้าเมฆในท้องฟ้ามันเยอะมันจะบดบังแสงอาทิตย์แสงสว่างจะปรากฏไม่ได้เพราะมีโม่มีเมฆเนี่ยหรือความโง่เนี่ยมันบดบังอยู่แต่เมื่อไหร่มึงแหวกเอาเอาเมฆออกเนี่ยแสงแดดก็จะส่องลงสู่พื้นดินได้เหมือนเดิม เออ มึงแหวกมันออกสิ รู้สึกท้อกับชีวิตปัญหารุมเร้าเยอะชีวิตมันลำบากจังครับในปัจจุบันแก้ยังไงชาติหน้าจะทำยังไงให้ลำบากมึงแก้ชาตินี้ก่อนมึงไม่ต้องไปแก้ชาติหน้านะ เออชาตินี้มึงยังไม่รอดเลยชาติหน้ามึงจะรอดเหรอ แก้ชาตินี้มาศึกษาในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่กับปัจจุบันหาเหตุต้นเหตุของความทุกข์นี้ให้เจอ แล้วมึงแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วเดี๋ยวปลายเหตุมันจะดับไปเองแล้วมึงอย่าไปทำอีกถ้ามึงรู้แล้วว่ามันเป็นเหตุให้มึงทุกข์แบบนี้มึงก็อย่ากลับไปทำมันอีกสำรวมระวังไว้ ชาตินี้ยังแก้ไม่ได้มึงจะไปหาวิธีแก้ชาติหน้าแล้วมึงเอาชาตินี้ก่อน เศร้ามากเลยค่ะเป็นหาอะไรอีกล่ะ เศร้าจังเลยเหมือนกันไม่รู้เศร้าหาเศร้าเหวอะไรกันนักหนา เวลากูสอนทำก็ไม่ค่อยจะฟังหรอกเวลากูสอนก็แอนตี้กันจัง แล้วก็มานั่งบ่นว่าเศร้าเศร้า เศร้าหาเลยนักหนา สอนก็ไม่ฟัง ฟังก็ไม่ทำตาม แล้วมึงก็มาบ่นบ่นทำหาอะไร สอนหมดทุกอย่างแต่ไม่ทำ กระโถนตีกระบาลก็ให้เศร้า ไม่แต่งงานมีลูกแก่ไปจะมีใครเลี้ยงดูทำยังไงครับ เลี้ยงดูตัวเอง การที่มึงต้องแต่งงานมีลูกไม่ใช่มึงจะเอาลูกมาดูแลมึง มึงคิดจะมีลูกเพื่อที่จะเอามาดูแลมึงมารับใช้มึงตอนแก่มึงก็คิดผิดแล้ว อันนี้มันไม่ใช่ความเมตตาของการมีลูกแล้ว มันผิดเจตนามันผิดวัตถุประสงค์ในการมี เออมึงดูแลตัวเองให้ได้ไม่ใช่มึงจะไปพึ่งพาชาวบ้าน แล้วกูถามว่าถ้าวันหนึ่งมึงมีลูกอ่ะมึงมั่นใจเหรอว่าลูกมึงจะกลับมาดูแลมึง มึงมั่นใจได้ไงว่าลูกมึงจะไม่ตายก่อนมึงมึงมั่นใจได้ไงว่าลูกมึงจะกตัญญูต่อมึง แค่คิดก็ผิดแล้วนะมึงต้องดูแลตัวเองให้ได้ไม่ใช่ไปหวังพึ่งชาวบ้าน กูไม่มีกูเห็นไม่เห็นจะหวังพึ่งใครเลย มึงจะไปหวังพึ่งเขาทำไมอ่ะพึ่งตัวเองก่อนสิก่อนจะพึ่งคนอื่น กำหนดคลอดเดือนตุลาสินแสบอกว่าเดือนตุลาไม่มีฤกษ์คลอดที่ดีเลยค่ะ แล้วมึงจะไปฟังสินแสทำไมมึงจะคลอดก็คลอด คนเรามันเกิดมันเลือกได้เหรอว่ามันจะเกิดตอนไหน มึงจะคลอดมึงก็คลอดเลยมึงจะไปอ้านไว้ทำหอกอะไรเวลาขี้มึงยังขี้ได้เลยมึงจะไม่เห็นเลือกเวลาแต่เวลามึงคลอดมันจะเลือกเวลาขึ้นมา อีกหน่อยเวลามึงจะขี้ไม่ต้องดูฤกษ์ดูยามเลยเหรอปวดขี้แต่ไม่มีฤกษ์ขี้อย่างนี้เหรอก็ไม่ต้องขี้กันเลย เวลามึงจะคลอดมึงก็คลอดไปสิมันจะเป็นหาอะไรล่ะลูกมึง มันจะดีไม่ดีมันจะเลวไม่เลวมันเป็นที่วิบากกรรมของมึงมันเป็นการกระทำของมึง ต่อให้มึงเลิกคลอดดีแค่ไหนก็ตามถ้าลูกมึงจะชั่วมันก็ชั่ว เลิกคลอดมึงมึงจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าลูกมึงเลี้ยงดีมันก็ดี มันเกี่ยวหาอะไรกับเลิก โอ้ยเลิกนี่มีเลิกคลอดเลยเหรอ กูละงงมาก วันวันหนึ่งไม่ต้องทำหาอะไรนั่งดูแต่ฤกษ์อีกหน่อยมึงจะก้าวขาก็ดูฤกษ์ ติดไฟแดงก็ดูฤกษ์ว่ามึงจะติดดีหรือไม่ดีมึงจะผ่าไฟแดงหรือไม่ผ่าไฟแดงดีเพราะอะไร เอ่อติดไฟแดงฤกษ์นี้ไม่ดีถ้าผ่าไฟแดงฤกษ์จะดีกว่าเดี๋ยวไปติดไฟแดงนู้นฤกษ์ดีกว่ามึงไม่ต้องดูกันตลอดเวลาเลยเหรอ เวลามึงจะเอากับผัวกับเมียเนี่ยก่อนมึงจะตั้งท้องขึ้นมามึงดูฤกษ์เอากันหรือเปล่าก็ไม่ได้ดูฤกษ์เอากันเอาทำไมเวลามึงคลอดมึงจะดูฤกษ์เอากันล่ะมึงจะเดินดูฤกษ์คลอดล่ะ พวกมึงเนี่ยมันเรื่องเยอะเรื่องมาก ไปฟังหมอดูปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อซินทรงซินแสปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ เวลาเอากันนะมึงปรึกษาซินแสหรือเปล่าจะเอากันท่าไหนจะเอาเวลาไหนจะเริ่มต้นเอากันยังไงมึงถามกันหรือเปล่า ฮะ ซินแสเนี่ยมันมานั่งอยู่กับมึงมันมานั่งเฝ้ามึงเอากันหรือเปล่าในห้องนอนเนี่ยกูถามหน่อย ก็เปล่าอ้าวแล้วมึงจะไปปรึกษาหาอะไรมานักหนา แทนที่จะไปขวนขวายอยู่กับการระมัดระวังว่าจะต้องดูแลครรภ์ยังไงจะต้องบำรุงครรภ์ยังไงให้ลูกออกมาฉลาดให้ลูกออกมาดีให้ลูกออกมาแข็งแรงมึงกลับมานั่งดูฤกษ์คลอด มันปัญญาอ่อนสิ้นดี เรื่องฤกษ์เรื่องยามเนี่ยมึงเลิกกันสักทีเถอะมันไม่ได้มีผลหาอะไรกายวาจาใจสุจริตนั่นแหละฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดี มึงจะไปปรึกษาใครดูตัวเอง การกระทำทางกายวาจาใจมึงดีหรือยังถ้าดีแล้วนั่นแหละฤกษ์ดี เวลามึงจะคลอดลูกมึงทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตมึงคลอดเวลาไหนนั่นแหละฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดี สะดวกดีแก่มึงในขณะที่มึงจะคลอดมีสติสัมปชัญญะในการคลอด โอ้ยตายมึงดูฤกษ์กันยังจะเบ่งหรือไม่เบ่งจะคลอดหรือไม่คลอด ความปัญญาอ่อนคนในโลกนี้มันดีดดิ้นกันหนักหนาสาหัสได้มากขนาดนี้เชียวเหรอ โอ้ยกู สติสัมปชัญญะไม่มี สอนอยู่โคมโคมโคม สมมุติเราอกหัก แล้วเรามานั่งเศร้าใจเปิดฝักบัวทำมิวสิกวิดีโอ ร้องไห้จะเป็นจะตายน้ำตาไหล ในขณะนั้นใครเป็นคนทุกข์อีกคนที่ทิ้งเราไปหรือเราเป็นคนทุกข์ เราเป็นคนทุกข์อ้าว เบียดเบียนตัวเองยังนั่นน่ะเบียดเบียนแล้วอ่ะนะ มันจะบอกไม่เบียดเบียนตัวเองได้ยังไง อ้าวอาจารย์ทำไมเบียดเบียนตัวเองอ้าวก็ตอนนี้มึงกำลังคิดว่าตัวเองทุกข์อยู่อ่ะ มึงทุกข์ได้เพราะมึงอะไรเพราะมึงคิดถึงเขามึงไม่คิดถึงเขามึงจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์อ่ะเราทุกข์เพราะเราคิดถึงเขานั่นไงเบียดเบียนตัวเองหรือยังเบียดเบียนแล้วหยุดคิดได้ไหมล่ะหยุดคิดได้แต่มึงไม่หยุดไง ถ้าหยุดคิดได้สามารถมีสติอยู่กับปัจจุบันได้ไม่ไปคิดไหลไปตามอารมณ์มันจะมีความทุกข์ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรก็เราไม่คิดถึงเขาแล้วความทุกข์ก็ดับไปใช่ไหมดับไปแล้วเบียดเบียนด้วยเองก็หยุดเบียดเบียนตัวเองแล้ว ดังนั้นการกระทำใดก็ตามจุดคนแรกเลยเนี่ยประเด็นแรกเลยอ่ะมันจะเบียดเบียนตัวเองก่อนเสมอ พระพุทธเจ้าเลยให้ไว้สามหลักว่าอะไรเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หนึ่งอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองมาข้อแรกเลยอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเอง ข้อสองอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นข้อสามอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย นี่คือหลักของการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน หลายคนถามอาจารย์ว่าแล้วกินเหล้ามันเบียดเบียนตัวเองยังไงมันเบียดเบียนตัวเองคนแรกเลยมันไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นก็จริงกินเหล้าแล้วนอนหลับอยู่ในบ้านไม่เบียดเบียนคนอื่นจะบาปได้ไงบาปสิก็มึงเบียดเบียนตัวเอง ดังนั้นคนแรกที่เราจะเบียดเบียนได้เสมอจำไว้นะเราจะเบียดเบียนตัวเองคนแรกเสมอ มึงอย่าคิดว่ามึงไปเบียดเบียนคนอื่นก่อนนะหรือคนอื่นมาเป็นคนเบียดเบียนมึงนะไม่ใช่นะมึงน่ะเบียดเบียนตัวเองคนแรก คนนินทาเราเราทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรเพราะเรากำลังเริ่มเบียดเบียนตัวเอง อาจารย์ถามว่าคนนินทาคนอื่นนะเราทุกข์ไหม เออไม่ทุกข์ว่ะเพราะอะไรก็มันไม่ใช่เราแต่คนนินทาเราเราทุกข์ไหมทุกข์ทุกข์เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรา พระพุทธเจ้าเลยสอนว่าอะไรอย่าไปยินดียินร้ายอย่าไปคิดว่ามันเป็นของตัวเองสิใครอยากจะนินทามันเป็นนินทาเรามันด่าเราเป็นนกแก้วนกขนทองก็ปล่อยให้มันพูดไป ใครบ้างในโลกนี้จะไม่โดนนินทา และความนินทานั้นเป็นเรื่องจริงไหมถ้าจริงเอามาปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ถ้าไม่จริงเอาไม่จริงมึงจะรับทำไมในเมื่อมันไม่จริง ไม่จริงมึงจะเอามาเป็นของมึงทำไมก็ปล่อยให้มันอะไรปล่อยให้มันรับผลจากการกระทำจากการนินทาว่าร้ายชาวบ้านไปมันรับผลของกรรมไปเองเราต้องรับไหมล่ะเราไม่ต้องรับทุกข์ไหมไม่ทุกข์ดินี่ไงไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง เมื่อไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองมันจะเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นได้ไหมก็เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไม่ได้เพราะอะไรก็เราไม่โกรธไม่เกลียดเขาปล่อยเขารับผลจากการกระทำของตัวเอง เมื่อไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองย่อมไม่เบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่น และเราจึงจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางใจก็ตามทางวาจาก็ตามทางปากก็ตามเราจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนใครเลยเพราะอะไรเริ่มต้นที่เรา จบนะจบอาจารย์จึงสอนอย่าอย่าสารแหนเรื่องชาวบ้าน เรื่องชาวบ้านนะมึงสารแหนกันได้น้อยหน่อยมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขามากหรอก มึงยุ่งกับเรื่องตัวเองเถอะแค่เรื่องตัวเองเนี่ยทั้งชีวิตมึงเนี่ยก็ลำบากลำบนจะแย่อยู่แล้วยังจะไปวุ่นวุ่นวายกับเรื่องชีวิตชาวบ้าน ไม่ต้องไปยุ่ง ยุ่งแค่เรื่องตัวเองพอ เราไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นครูเป็นอาจารย์เราไม่ได้มีหน้าที่ในการสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนใครดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรสั่งสอนว่ากล่าวตัวเอง โดยอาศัยธรรมะพุทธเจ้าที่ได้ยินได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์ ฟังมาจากอ่านมาจากตำรับตำราแล้วนำไปปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติดีแล้วได้แล้วรู้แล้วเห็นจริงตามนั้นแล้วแล้วถ้าเรามีโอกาสในการเมตตาอยากจะบอกสอนคนอื่นก็บอกสอนคนอื่นต่อไปแต่ตัวเองต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ก่อนยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนแล้วมันจะยังประโยชน์เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้ด้วยแล้วมันก็จะกลายเป็นยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายเห็นไหมครบเลยสามอย่าง